เออผัวเมียนี่กูมึงจะได้ว่ามีแต่ข่อยและเจ้าสะพองเสาสัวที่ว่างย่ามนอนนั่นมีหมาขันหนึ่งน้ำขันหนึ่งยาขันหนึ่งตั้งไว้ข้างว่างไว้กูสุสิน โอ้พันโยดานดาวเรียกซื้อเทวดาพันจะมาตรวจการตูวันแรงเสาสีสีตะตะเฝ้างะเขาแท่งยังมาแรงโขนอนก่อนงะไว้บอนค่อยตาเขา เต็กบ่เต้าขึ้นหาเตือย่ำผัวเต็กเจ้าอย่าปากผัวตอกดากเจ้าอย่าติ่งนอนอื่นลืออื่นลือฟังเด็ดฟังเด็ดเฝ้าเห็ดเฝ้าสั่งเฝ้าหางเฝ้าบี้เฝ้ายุลีมีแห้งเฝ้าอยู่แดงมีเฮียน เยที่ตังบริตังตุมหางชิปเมียเพียง
ได้เมียแล้ว
ของใหม่ๆ
หนานพักซี่เจ้าสิมุนมาดีละ
ผมยังมีหลักฐานหลายอย่างที่จะต้องชี้แจงให้ทราบกัน
กรุณานั่งลงก่อนให้ท่านอื่นได้มีโอกาสได้พูดบ้าง
ไม่ละครับ ผมยังไม่นั่ง
ทำไมล่ะทำไมคุณถึงไม่นั่ง
โอ้โหท่านประธานครับ ก็ลมมันเย็น
เหงาไหมเหงาไหมคะพี่อยู่คนเดียวอย่างเงี้ยพี่เหงาบ้างไหม
อ๋อมีบ้างพอเป็นกระสายมามาไปไปไม่เป็นไรครับผม
แต่น้องว่าน่าจะหาตัวช่วยเป็นหญิงสาวสวยคุยด้วยคลายเหงาอ่ะ
ไม่อยากเป็นภาระใครเขาฟังเพลงเบาๆก็หายเหงาครับผม
งั้นน้องจะร้องเพลงให้พี่ฟังความเหงาก็จะห่างทุกอย่างก็จะดี
พี่ฟังเพลงตีห้าตีสี่เสียงน้องจะมีถึงตีไหนล่ะครับผม
น้องไม่รู้แต่อยากอยู่ใกล้พี่จะตีห้าตีสี่น้องก็ไม่มีถอย
แต่ทุกเพลงห้ามร้องเสียงอ่อยสงสารคอหอยน้องจะง่อยครับผม
ใจมันจักกะจีอยู่กับพี่แล้วทนไม่ไหว
เอาแล้วมันเป็นยังไงเป็นยังไงยังไงครับผม
อยากเป็นแฟนกับพี่โอ้ยอยากให้พี่เป็นแฟน
พี่ยังไม่มี plan เรื่องมีแฟนยังก่อนครับผม
อยากให้พี่เป็นแฟนโอ้ยอยากเป็นแฟนกับพี
โอ้ย่คือว่าผมตอนนี้ยังไม่อยากมีแฟนครับผม
ละเขียวเอ้ย ไปใส่นอนอ ลา ให้ขึ้นมา สาพี ว่า โอ้เขียวจ้าเขียวจ้า คืนมาบักอายพี่สายอ่อน วอนวอนหา นานวลนวล คนงาม เอ้ย
ห่วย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  แล้ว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 คือมาเฮ็ดแนวนี้ เขาให้มาเฮ็ดงาน มานอนพยักหัวอยู่งึกงึกจังไดเดี๋ยวนี้ลุกเถอะแม่ ตื่นเถอะแม่ โอ้ยพ่อใหญ่อันนี้แม่ เขาให้มาเฮ็ดงานบ่ได้ให้มานอน แล้ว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  ห่วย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 
มาแต่โดนไป
เป็นหมันควยพอเป็นหมัน ควยเจ้าเป็นหมันเอาไว้เฮ็ดพันบ่ได้เลี้ยงไปกะขาดทุนเฝ้าขายมาหมุนมาใส่ปั่นคนเคืองกะได้แบ่งใส่ซอยการมันละมันละมันละมันมันละมันละมันละมันมันละมันละมันละมันควยพอเป็นหมัน มันมันละมันละมันละมันมันละมันละมันละมันควายพ่อข่อยเป็นมัน ควายคือสิทับต่อเบา
กับสองพระเอกดาวรุ่งลูกแพรไหมไทยอุไรพร
ลูกผู้ชาย อย่าให้มันหยามเลย
กูมาทำลายผู้หญิง
นี่ละเขาว่าลูกผู้ชายใจกล้าหน้าด้าน
ป้าสนับสนุนกันว่ะ
ผัวนาง
เอ้ยผัวนางเอ้ยผัวนางเอ้ย
จัดการมันเลย อย่าให้มันเป็นเยี่ยงเป็นอยัง
พี่แผนขา
มึงบ่ต้องมาขามาขากับกูกูบ่มาคว่ำตอแหลของมึง
พี่แผนขา
กูบอกแล้วว่าอย่าขา
บักเหี้ยมึงเหยียบขากูดิบักสัตว์ กูบอกว่าขาขาอยู่บ้าน
เอาเรือพอลีละพอดึกมาพอแล้วละแม่นปันนี้ฟังเสียงยังฟังเสียงคืนคืนก่อน คืนคืนก่อนเสียงกระทรงลายแค่โซสะแนน
ฉันเอาไม่ออกแล้ว ฉันเอาไม่ออก
เอาล่ะก็นึกมาแล้วเด็กมาแล้วอากาศไปเผยเราจะเลยเดินดงอวยแขนไล่น้อยอ่านหนังสือเฮ็ดไล่สวยเสียงที่พ้อยพ้อยพี่ชายเจ้าเขาใจนี่ไปส้มปลาไม่
บ่แม่นเขาหักแต่ตายก็ได้สำนีเป็นพี่ชายที่คอยหวังดี แต่บ่มีสิทธิ์ใด เป็นแฟน คอยหักจากเขาคนจังอายบ่อาจสวมแทนแม่นว่าเคยใช้อ้อมแขนปลอบโยนน้องนับครั้งบ่ ถ้วน
เอ้ย คิดถึงนะ รู้ป่ะ อยากกอด รักนะ จุ๊บจุ๊บ